ก็สวัสดีพี่น้องที่รักในพระคริสต์ทุกท่านนะคะก่อนอื่นต้องขอทักทายพี่น้องว่า Merry Christmas นะคะกับพี่น้องทุกคนนะคะ เพราะเดือนนี้นะคะเราเข้าสู่เดือนแห่งความสุข แล้วก็แห่งความชื่นชมยินดีที่เต็มเปี่ยมไปด้วยความรักจากพระเจ้านะคะข้าพเจ้าก็ขอบคุณพระเจ้านะคะที่ได้กลับมา แบ่งปัน พระวจนะของพระเจ้าให้กับพี่น้อง และในเช้าวันนี้ข้าพเจ้าก็อยากจะแบ่งปันในพระธรรมกิจการบทที่ 20 ข้อที่ 35 ที่ได้บอกไว้ว่าข้าพเจ้าวางแบบอย่างให้กับท่านแล้วในทุกเรื่องเพื่อให้เห็นว่าโดยการตรากตรำงานแบบเดียวกันนี้เราต้องช่วยพวกที่มีกำลังน้อยระลึกถึงพระวจนะของพระเยซูองค์พระผู้เป็นเจ้าตามที่พระองค์ตรัสว่าการให้เป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับนะคะ เป็นนักเรียนของโรงเรียนฮอมกเซนทรัลที่แพนทอนโลรัฐนิวยอร์กนะคะเขาได้ยินข่าวเชิญชวนให้บริจาคเงิน เกี่ยวให้กับกลุ่มซานตาคลอสนิรนามซึ่งเป็นกลุ่มที่ชอบให้ของขวัญกับเด็กที่ด้อยโอกาสนะคะแล้วก็เด็กที่ไม่มีโอกาสที่จะได้รับของขวัญในคริสต์มาส จากที่ใดเลยเด็กชายคนนี้นะคะก็พยายามที่จะเก็บเงินเพื่อบริจาคให้กับกลุ่ม คนนี้และในวันศุกร์ก่อนวันหยุดในเทศกาลคริสต์มาสนะคะเขามีเงินประมาณ15เซนต์ซึ่งถ้าเป็นเงินไทยก็จะเป็นเงินที่น้อยมากประมาณ3บาทกว่าๆนะคะเขาตั้งใจที่จะมอบเงินนี้ให้กับ องค์การหรือว่าโรงเรียน แต่ว่าในวันนั้นนะคะมีพายุที่รุนแรงแล้วก็โหมกระหน่ำมากในแถบนั้นนะคะ รถโรงเรียนก็ไม่สามารถที่จะไปรับเขาได้แล้วก็ไม่สามารถเด็กๆนะคะก็ไม่สามารถที่จะไปโรงเรียนได้แต่เด็กชายคนนี้นะคะเขามีความพยายามในการที่จะเดินทางออกไปเป็นระยะไกลแล้วก็ลุยหิมะเพื่อนำเงิน15เซนต์นะคะของเขาไปมอบให้กับครูใหญ่แล้วครูใหญ่ก็ซาบซึ้งมากในขณะที่รับมอบเงินจำนวนนั้นเพราะเด็กคนนี้นะคะเป็นหนึ่งในรายชื่อเด็กด้อยโอกาสที่จะได้รับของขวัญจากกลุ่มซานตาคลอสนิรนามนะคะ พี่น้องคะการให้นะคะเป็นนำมาซึ่งความสุขแม้สิ่งนั้นจะเป็นเพียงสิ่งเล็กน้อยแต่ก็มีค่าสำหรับผู้ที่ได้รับเช่นเดียวกันนะคะ ในการที่เรามอบถวายให้กับพระเจ้าไม่ว่าสิ่งนั้นจะเป็นสิ่งเล็กน้อยหรือเปล่าพระองค์ไม่ได้มองตรงนั้นแต่พระองค์ทรงมองที่หัวใจของเราว่าเรามีท่าทีแบบไหนในการที่เราเองจะให้กับพระเจ้าและบุคคลนั้นก็จะได้รับพระพรเมื่อเราให้กับพระเจ้าอย่างเต็มใจและวันนี้นะคะข้าพเจ้าก็อยากจะแบ่งปัน กับพี่น้องใน หัวเรื่องคริสต์มาสหัวใจแห่งการให้ แล้วเราจะมีหัวใจแห่งการให้เหมือนอย่างพระเยซูคริสต์ อย่างไรแม้สิ่งนั้นเป็นสิ่งเล็กน้อย เราจะมีหัวใจแห่งการให้อย่างไรจากพระธรรมกิจการบทที่ 20 เราเห็นถึงหลักการบางประการนะคะที่เราเองจะมีหัวใจแห่งการให้ในวันคริสต์มาสเหมือนอย่างพระเยซูคริสต์ประการที่ 1 เป็นการให้อย่างไม่มีเงื่อนไข เป็นการให้อย่างไม่มีเงื่อนไข ถ้าเราพูดถึงการไม่มีเงื่อนไขแน่นอนนะคะสำหรับพระเจ้าพระองค์ไม่เคยมีเงื่อนไขสำหรับ พระองค์เองพระองค์ไม่เคยมีเงื่อนไขสำหรับความรักของพระเจ้าที่ทรงมีต่อชีวิตของเราเพราะว่าถ้าเมื่อไหร่ที่พระองค์มีเงื่อนไขสำหรับชีวิตของเราแล้วแน่นอนว่าเราไม่สมควรที่จะได้รับสิ่งใดเลยจากพระเจ้า ในพระธรรมโรมบทที่5ข้อที่8เป็นการพูดถึงว่าในขณะที่ ในพระธรรมโรมบทที่5ข้อที่8นะคะได้บอกว่าแต่พระเจ้าทรงสำแดงความรักของพระองค์แก่เราคือขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นพระคริสต์สิ้นพระชนม์เพื่อเรา ในขณะที่เรายังเป็นคนบาปอยู่นั้นแสดงให้เห็นถึงถ้อยคำที่มหัศจรรย์นะคะพระเจ้าทรงส่งพระเยซูคริสต์มาสิ้นพระชนม์เพื่อเราไม่ใช่เพราะเราเป็นคนดีแต่เพราะเราเป็นคนที่พระองค์ทรงรักเมื่อไหร่ก็ตามที่เรารู้สึกไม่มั่นใจหรือไม่แน่นอนกับความรักของพระเจ้าที่มีต่อเราให้เราระลึกถึงว่าพระเจ้าทรงรักเราตั้งแต่ก่อนที่เราจะกลับใจพระเจ้าทรงให้ความรักของเราอย่างกับเราอย่างไม่มีเงื่อนไขเป็นของขวัญที่ล้ำค่าและเราได้รับพระพรโดยของขวัญที่ยิ่งใหญ่ที่สุดที่เราได้รับมา อย่างแบบไม่มีเงื่อนไขและพระองค์ให้กับเราอย่างไม่มีเงื่อนไขอย่างไรอย่างที่หนึ่ง โดยการให้แบบไม่หวังผลตอบแทนโดยการให้แบบไม่หวังผลตอบแทน ใน พระเจ้านะคะให้ของขวัญกับเราอย่างมากมายและพระองค์ไม่เคยคาดหวังว่าจะได้สิ่งตอบแทนจากเราเลยซึ่งมันเป็นสิ่งที่วิเศษมากนะคะพี่น้องในฐานะที่เราเป็นผู้รับเราย่อมรู้สึกว่าการให้ที่ไม่หวังผลตอบแทนแบบพระเจ้านั้นเป็นเรื่องที่ประเสริฐมากแต่สำหรับมนุษย์อย่างเราล่ะ หากเราต้องเป็นผู้ให้บ้างเราจะให้ได้ในแบบเดียวกับที่พระเจ้าให้เราหรือเปล่า คำตอบอาจจะมาในแบบ ไม่เหมือนกันนะคะเราเองอาจจะรู้ดีแหละว่าสิ่งนั้นเราควรให้หรือว่าเราควรลืมนั่นก็คือพระเจ้าต้องการให้เราเป็นผู้ให้ในแบบเดียวที่พระองค์ทรงทำเป็นแบบอย่างพระองค์ต้องการ ให้เราเห็น สิ่งที่พระเจ้าทำและเราเองก็ทำกับเพื่อนมนุษย์ของเราทุกคนไม่มีการแบ่งแยกเพราะว่าทุกคนนะคะมีฐานะที่เท่าเทียมกันในสายพระเนตรของพระเจ้าเราทุกคนมีค่าและก็เป็นที่รักของพระเจ้า ให้เราลองนึกดูนะคะว่าเราสามารถที่จะแบ่งปันสิ่งใดให้กับคนอื่นได้บ้างแน่นอนทีเดียวว่าความมีน้ำใจต่อผู้อื่นก็เป็นสิ่งที่เราทุกคนสามารถทำได้ไม่ต้องหาซื้อของที่แพงๆแต่ให้เราแสดงออกด้วยความจริงใจหากเรามีทุนมีทรัพย์ที่สามารถจะพอหาให้กับคนที่เรารักได้เราก็สามารถมอบของขวัญสิ่งเหล่านั้นให้กับ คนที่เรารักได้ไม่ว่าจะเป็นเนื่องในโอกาสอะไรก็ตามนะคะไม่ว่าจะเป็นวันเกิดวันคริสต์มาสหรือว่าวันสำคัญต่างๆแต่ ให้เราอย่าพูดว่าต้องรอก่อนเพราะว่าคนส่วนใหญ่มักจะพูดเสมอว่าฉันเป็น ฉันจะเป็นผู้ให้ถ้าฉันรวยกว่านี้ หรือไม่ก็บอกว่าถ้าฉันถูกหวยจริงไหมคะพี่น้อง ถึงเราจะเป็นผู้ให้เพราะถ้าเรามัวแต่รอวันที่เรารวยนะคะเราจะไม่มีวันประสบความสำเร็จในการให้หรือว่าอาจจะรอคอยอย่างไม่มีกำหนดเพราะว่าด้วยความที่เราเป็นมนุษย์นะคะ คำว่า มนุษย์ไม่มีคำว่าพอนะคะดังนั้นเมื่อไหร่ก็ตามที่เรามีโอกาสที่จะให้เป็นผู้ให้นะคะก็อย่าด่วนที่จะปฏิเสธเพราะว่าหากสิ่งนั้นที่เราสามารถให้ได้หรือว่าสามารถที่จะทำคนอื่นได้ก็ให้เราทำทันทีนะคะอย่าบอกให้เขารอหรือว่าอย่าบอกให้เขากลับมาใหม่การให้ไม่จำเป็นต้องเป็นเงินทองไม่จำเป็นต้องเป็นสิ่งของเสมอไป เราอาจจะให้ความรักความเอาใจใส่ การดูแลการแบ่งปันสิ่งของที่ มีอยู่ อาจจะมากเกินความจำเป็นแต่เรามีส่วนในการที่เราเองจะเรียนรู้จากพระเจ้าในการที่จะให้กับผู้อื่น เราต้องการความช่วยเหลืออย่างไรนะคะพี่น้องคนอื่นก็เช่นกันนะคะที่ต้องการความช่วยเหลือจากเรา ให้เรากลับมาคิดไตร่ตรองว่าให้ดีว่าสิ่งที่เราได้รับมานั้นมีค่าเสมอและเราเองจะให้ผู้อื่นอย่างมีค่าอย่างไรส่วนใหญ่นะคะ เรามักจะ เห็นผลหรือว่าเรามักจะตอบสนองต่อสิ่งที่เราได้รับมาเสมอ เพราะว่าในการที่เราให้ของคนใดคนหนึ่งเราก็มักว่าเราเองจะได้รับสิ่งเหล่านั้นกลับคืนมาด้วยพี่น้องคะเราสามารถที่จะหยิบยื่นให้กับคนอื่นได้แม้ว่าสิ่งนั้นอาจจะเป็นสิ่งเล็กน้อยในสายตาของเราแต่อาจจะมีค่ามากที่สุดในสายตาของเขาก็ได้การให้ไม่จำเป็นต้องว่าไม่จำเป็นด้วย เงินทองหรือว่าทรัพย์สมบัติแต่ในที่นี้อาจจะหมายถึงน้ำใจที่เรียกกันในปัจจุบันเป็นสิ่งที่หายากนะคะแล้วก็พบยากมากในปัจจุบันเพราะว่า ถ้าเรามองโลกในปัจจุบันมีหลายสิ่งหลายอย่างที่ทำให้เรา ไม่สามารถจะให้คนอื่นได้หรือว่าแม้แต่น้ำใจเล็กๆน้อยๆเราก็กลับมาคิดว่าเราไม่สามารถเราไม่คิดว่าเราจะทำแบบนั้นหรือว่าเราไม่สามารถที่จะทำแบบนั้นได้ แต่ในความเสียสละของพระเยซูนะคะพระองค์ก็ให้เรา อย่างที่เราไม่สมควรได้รับพระองค์ไม่เคยหวังผลตอบแทนในสิ่งที่พระองค์ทรงให้กับเราเลยการช่วยเหลือโดยไม่หวังผลตอบแทนนั้นเป็นการช่วยเหลือที่เรากระทำออกมาจากใจของเราเพราะธรรมชาติของมนุษย์นะคะเมื่อเราเห็นคนทุกข์ได้ยากนั้นเราก็มักอยากจะเข้าไปช่วยเหลือแต่โดย การช่วยเหลือเรามักจะหวังสิ่งที่ตอบแทน ก็แล้วแต่คนนะคะการที่เราช่วยเหลือผู้อื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนแสดงให้เราเห็นถึง เรายังมีจิตสำนึกที่ดีนะคะ ยังมีจิตสาธารณะอยู่ดังนั้นเราควรที่จะรักษามันไว้ จิตสำนึกที่ดีให้อยู่กับเราไปนานๆอย่าให้ความฉลาดหรือว่าความเห็นแก่ตัวของเราพราก มันจากจิตใจของเราในการช่วยเหลือ ใดๆกับคนอื่นนั้นไม่เท่ากับการให้โดยการปราศจากสิ่งตอบแทนคือการให้ที่ทำด้วยจิตใจที่บริสุทธิ์ทุกๆคนบนโลกนี้นะคะก็ควรมีจิตใจที่เอื้อเฟื้อเผื่อแผ่มีจิตใจที่บริสุทธิ์ช่วยเหลือซึ่งกันและกันโดยไม่หวังผลตอบแทนใดๆเพราะว่าเมื่อเรารู้จัก ให้เขา เขาก็จะเรียนรู้ที่จะให้เรากลับคืนมาด้วยนะคะ การให้โดยไม่หวังผลตอบแทนคือสโลแกนที่ประเสริฐที่สุดนะคะมีคำพูดหนึ่งพูดไว้พี่น้องคะพระเจ้าเองนะคะก็ไม่ได้หวังผลตอบแทนจากชีวิตของเราเลยพระองค์ก็ให้เรามาแบบฟรีๆแล้วพระองค์ก็ไม่เคยที่จะรับอะไรไปจากเราขอแค่เพียงให้เราเชื่อแล้วก็วางใจในพระเจ้านะคะ และพระองค์ให้กับเราอย่างไรให้กับเราแบบไม่มีเงื่อนไขอย่างไร อย่างที่สอง โดยการให้แบบไม่มีการเปลี่ยนแปลงโดยการให้แบบไม่มีการเปลี่ยนแปลงในพระธรรมฮีบรูบทที่13ข้อที่8ที่บอกไว้ว่าพระเยซูคริสต์ทรงเหมือนเดิมทั้งวันนี้วันนี้และตลอดไปเป็นนิจจากข้อนี้นะคะทำให้เราเห็นถึงชีวิตที่เราเองจับจ้องไปที่พระเยซูในการที่พระองค์ทรงเป็นผู้นำของเรานะคะพระองค์ทรงเป็นผู้นำที่ต่างจาก ผู้นำที่เป็นมนุษย์ก็คือพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงพระสัญญาของพระองค์เป็นอย่างไรพระองค์ก็ทำให้มันเป็นอย่างนั้น ซึ่งต่างจากมนุษย์นะคะซึ่งหลายครั้งมนุษย์เองก็มักจะสัญญาในการที่จะทำเรื่องต่างๆให้มันดีขึ้นแต่ว่าหลายครั้งก็ไม่สามารถที่จะทำได้ พระองค์ทรงเคยเป็นอย่างไรพระองค์ก็จะเป็นอย่างนั้นแม้ว่าโลกนี้จะเปลี่ยนแปลงไปนะคะพระเจ้า ให้ชีวิตของพระองค์เป็นของขวัญที่ล้ำค่าพระองค์ไม่เคยเปลี่ยนแปลงแม้แต่ความรักที่พระองค์มอบให้กับเราในทุกๆวันในการดำเนินชีวิตของเรานั้นย่อมมีการเปลี่ยนแปลงเพื่อให้เข้ากับสภาพแวดล้อมเพื่อให้เข้ากับสถานที่ต่างๆเพื่อที่เราเองจะ อยู่ได้นะคะ แต่พระองค์ทรง ดีตลอดเวลาพระองค์ทรงเป็นของขวัญคริสต์มาสเป็นของขวัญที่ให้กับเราโดยที่ไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่เริ่มต้นและไม่มีวันหมดอายุไม่ล้าสมัยไม่ว่าเวลาจะเปลี่ยนแปลงไปรูปแบบ มีการเปลี่ยนแปลงหรือว่าแม้แต่ทัศนคติหรือรสนิยมต่างๆแต่ ทุกอย่างในโลกนี้เปลี่ยนแปลงไปแต่พระเยซูคริสต์ทรงเหมือนเดิมและความสมบูรณ์ของพระองค์ทรงเหมือนเดิม ในพระคัมภีร์เยเรมีย์บทที่31ข้อที่3ได้บอกว่า ในตอนท้ายนะคะได้บอกไว้ว่าเราได้รักเจ้าด้วยความรักนิรันดร์เพราะฉะนั้นเราจึงนำเจ้ามาด้วยความรักมั่นคง พระองค์นำเราตั้งแต่เริ่มต้นอย่างไรจนปัจจุบันนี้พระองค์ก็นำเราด้วยความรักที่มั่นคงจากพระเจ้าในหลาย พี่น้องคะหลายคนนะคะอาจจะมีเงื่อนไขสำหรับบางอย่างในการตัดสินใจมีเงื่อนไขสำหรับการรักใครสักคนหรือว่ามีเงื่อนไขสำหรับการที่เราจะให้สิ่งของต่างๆแต่โดยกลับกันนะคะพระเจ้ากลับไม่มีเงื่อนไขสำหรับชีวิตของเราแม้บางครั้งเราเองต่างหากที่มีเงื่อนไขสำหรับพระองค์แต่ขออย่าให้เราเป็นเช่นนั้นนะคะขอพระเจ้าเมตตาที่เราเองจะไม่มีเงื่อนไขสำหรับพระเจ้าหรือไม่มีเงื่อนไขสำหรับการที่เราเองจะให้กับผู้อื่นของขวัญที่พระเจ้าให้กับเรานั้นพระองค์ให้เราอย่างไม่มีเงื่อนไขไม่ว่าเรา จะเป็นใคร และเราเองก็ไม่จำเป็นที่ต้องทำอะไรเพื่อพระองค์ของขวัญที่พระเจ้าให้กับเรานั้นเป็นของขวัญที่ไม่มีเงื่อนไขและก็ไม่มีผลประโยชน์ที่ซ่อนเร้นของขวัญที่พระเจ้าให้กับเรานั้นไม่มีเงื่อนเวลาไม่ว่าวันเวลาจะผ่านไปพระคุณของพระเจ้าไม่เคยเปลี่ยนแปลงดังนั้น เช่นเดียวกันนะคะพี่น้องอย่าให้เรามีเงื่อนไขสำหรับสิ่งใดเหมือนอย่างที่พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างในการไม่มีเงื่อนไขในการให้กับชีวิตของเรา แล้วเรา จะ มีหัวใจแห่งการให้ในวันคริสต์มาสอย่างไรประการที่สอง เป็นการให้ด้วยรักอย่างจริงใจเป็นการให้ด้วยรักอย่างจริงใจ ในพระธรรม1ยอห์นบทที่3ข้อที่18ได้บอกว่าลูกทั้งหลายเอ๋ยอย่าให้เรารักกันและกันด้วยคำพูดและด้วยปากเท่านั้นแต่จงรักกันและกันด้วยการกระทำ และด้วยความจริง เมื่อเราดูพระคัมภีร์ข้อนี้นะคะทำให้เราเห็นว่าพระองค์ทรงสละชีวิตของพระองค์ซึ่งเป็นการแสดงความรักที่แสดงออก เป็นการกระทำไม่ใช่แค่คำพูดเท่านั้นเป็นการให้อย่างจริงใจสำหรับความรักของพระเจ้าพระองค์ทรงให้ด้วยรักอย่างจริงใจอย่างไรอย่างที่หนึ่ง ให้อย่างไม่จำกัด ให้อย่างไม่จำกัด ถ้าเราดูในช่วงต้นตั้งแต่ต้นเดือนธันวานะคะพี่น้องเราจะเห็นได้ตามห้างสรรพสินค้าหรือว่าตามสถานที่ต่างๆที่มีการจัดงานคริสต์มาสหรือว่ามักจะมีการตอบสนองตามของขวัญหรือว่าตามราคาของขวัญที่พวกเขานะคะเสนอราคาขายบางชิ้นที่มีราคาที่แพงมากจากคนทั่วไปก็ไม่สามารถที่จะซื้อได้หรือว่าคนที่ไม่มีเงินนะคะไม่สามารถที่จะซื้อได้หรือว่าตอบสนองตามความต้องการของเขาได้บางครอบครัวก็น่าสงสารที่ไม่สามารถเพลิดเพลินกับการซื้อของขวัญมันเป็นเหมือนการจำกัดเฉพาะคนที่มีเงินเท่านั้นส่วนคนที่ไม่มีเงินก็ไม่สามารถที่จะซื้อได้บางครั้งนะคะความจำกัด ทางด้านคุณทรัพย์สิ่งนั้นก็เป็นการไม่ตอบสนองต่อสิ่งที่เราต้องการแต่ไม่ว่าสิ่งนั้นที่นำมาซึ่งความสุข เป็นของขวัญที่เราทุกคนปรารถนาแต่ของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่สำคัญที่สุดที่พระเจ้าให้กับเราและพระองค์ทรงให้อย่างไม่จำกัดพระองค์ทรงสัญญาไว้ในพระธรรมยอห์นบทที่3ข้อที่16ได้บอกว่าเพราะพระเจ้าทรงรักโลกนี้คือได้ประทานพระบุตรองค์เดียวของพระองค์ เพื่อทุกคนที่วางใจในพระบุตรนั้นจะไม่พินาศแต่มีชีวิตนิรันดร์พระเยซูคริสต์นะคะทรงเป็นของขวัญให้กับเราทุกคนทั้งโลกพระองค์ไม่จำกัดว่าใครจะได้รับ ไม่ว่าคนนั้นจะเป็นคนจนคนรวยก็สามารถที่จะรับของขวัญชิ้นนี้ได้ ของขวัญชิ้นนี้นะคะเป็นของขวัญที่มีค่าแล้วก็เพียงพอสำหรับทุกคนที่เชื่อและวางใจในพระเจ้าแล้วก็เป็นชิ้นเดียวที่มีอยู่ในโลกนะคะทุกคนได้รับแต่คนที่ปฏิเสธหรือว่าไม่วางใจในพระเจ้าก็ไม่ได้รับนะคะพระองค์ทรงเชิญเราทุกคนให้เข้ามาหาของขวัญที่ยอดเยี่ยมที่สุดพระองค์ทรงเป็นเจ้าของแผ่นดินสวรรค์พระองค์ทรงเปิดประตูกว้างสำหรับทุกคนเพื่อให้เราได้เข้ามาพักสงบและหายเหนื่อยในบ้านของพระองค์ในพระคัมภีร์วิวรณ์นะคะบอก ในตอนกลางได้บอกว่าเชิญเสด็จมาเถิดและให้คนที่ได้ยิน กล่าวด้วยว่าเชิญเสด็จมาเถิดคนที่กระหาย เชิญเข้ามาใครที่มีใจปรารถนาจงมารับ น้ำแห่งชีวิตโดยไม่ต้องเสียอะไรเลย พระคัมภีร์ยังกล่าวว่าพระเยซูคริสต์สิ้นพระชนม์ สำหรับทุกคนไม่ว่าจะมีการศึกษาไม่ว่าจะเป็นคนรวยหรือคนจนไม่ว่าจะเป็นคนที่ได้รับการยกเว้นหรือว่าคนที่ด้อยโอกาสของขวัญชิ้นนี้พระองค์ทรงให้เราอย่างไม่จำกัดและพระองค์ทรงเชิญเราทุกคนให้เข้ามารับเพราะว่าเมื่อไหร่ที่พระองค์ทรงจำกัดเราเองนะคะไม่มีสิทธิ์ที่จะได้รับมันเลยด้วยซ้ำชีวิตของเรานะคะเป็น เราเองก็ไม่ควรที่จะจำกัดสำหรับ ของขวัญที่เราเองจะมอบให้กับผู้อื่นเมื่อเรามีใจให้เราที่จะมอบอย่างไม่จำกัดให้ความรักของพระเจ้าที่มีอยู่ในเรานั้นยังไม่จำกัดกับผู้อื่นด้วยเช่นเดียวกัน เมื่อเราได้รับแล้วนะคะพี่น้องเราก็เป็นโอกาสที่ดีนะคะที่เราเองจะออกไปแบ่งปันด้วย พี่น้องคะแล้วพระองค์ทรงให้เราอย่างจริงใจอย่างไรอย่างที่สอง ให้อย่าง มีความหมายให้อย่างมีความหมายในวันคริสต์มาสนะคะเป็น ช่วงเทศกาลแห่งการให้บางสถานที่ก็มีการแจกของขวัญแต่ในขณะเดียวกัน หลายคนนะคะก็ไม่ได้รู้ความหมายที่แท้จริงของวันคริสต์มาสและคริสเตียนเองหลายคนนะคะก็เชื่อว่าคริสต์มาส เชื่อว่าเป็นเทศกาลเฉลิมฉลองวันประสูติของพระเยซูคริสต์แต่จริงๆเราเองก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าพระคัมภีร์เองก็ จริงๆเราเองก็ไม่รู้นะคะเพราะว่าพระเยซูประสูติวันไหนและพระคัมภีร์เองก็ไม่ได้บันทึกอย่างชัดเจนว่าพระเยซูประสูติเมื่อไหร่แต่ไม่ว่าวันไหนวันที่สำคัญกว่านั้นก็คือวันที่พระองค์เสด็จกลับมารับเราต่างหากที่สำคัญ เมื่อเราตั้งตารอคอยและการลงมาในโลกนี้ของพระองค์ทำให้เราเห็นถึงความสำคัญที่พระองค์ได้ทรงสัญญาไว้ในพระธรรมอิสยาห์บทที่ 7 ข้อที่ 14 ได้บอกว่าเพราะฉะนั้นองค์เจ้านายจะประทานหมายสำคัญด้วยพระองค์เองนี่แน่หญิงสาวคนหนึ่งจะตั้งครรภ์และคลอดบุตรชาย และคนจะเรียกนามของเขาว่าอิมมานูเอล พระองค์ทรงให้หมายสำคัญกับเราเป็นหมายสำคัญที่เราทุกคนรอคอยและเป็นการให้อย่างมีความหมาย เป็นความหมายที่เป็นความหมายสำหรับทุกคนที่เชื่อวางใจในพระเจ้าเป็นพระสัญญาที่ พระองค์สัญญาว่าพระองค์จะอยู่กับเราทุกคนพระองค์เข้ามาในโลกนี้พระองค์ไม่ได้เข้ามาเปล่าๆนะคะพระองค์ยังเข้ามาเป็นความสว่างในโลกนี้ ในพระธรรมยอห์นบทที่ 8 ข้อที่ 12 ได้บอกว่าพระเยซูตรัสกับพวกเขาอีกครั้งหนึ่งว่าเราเป็นความสว่างของโลกคนที่ตามเรามาจะไม่ต้องเดินในความมืดแต่จะเดินในความสว่างแห่งชีวิต พี่น้องคะพระองค์เข้ามาในโลกนี้พระองค์ทรงเป็นความสว่างพระองค์ทรง ให้เราหลุดพ้นจากความมืด และด้วยเหตุนี้เองนะคะพระองค์ จึงเป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุดที่เราไม่สามารถหาจากที่ไหนได้แม้ว่าสถานที่ต่างๆจะมีการแจกของขวัญมีการให้ของขวัญแต่สิ่งเหล่านั้นอาจจะเป็นความดีใจหรือว่าเป็น ความสุขเพียงชั่วคราวแต่ว่าสำหรับพระเยซูคริสต์เองนะคะพระองค์ทรงเป็นของขวัญที่เราทุกคนได้รับมาและเรามีความชื่นชมยินดีตลอดเวลาตลอดไปด้วยนะคะพี่น้อง มีวัย รุ่นคนหนึ่งนะคะที่เขาได้อาสาตัวในการทำอาสาสมัครชื่อว่าบินธานินนะคะเขาได้พูดไว้ว่า เหมือนเราเป็นตลาดความดีเป็นโครงการต้นแบบเพื่อจุดประกายให้คนอื่นๆในวงกว้างได้รับรู้เรื่องราวตรงนี้ได้มีส่วนร่วมมีอะไรก็สามารถให้ได้อย่างมีน้อยให้น้อยมีมากให้มากมีเวลาก็ให้เวลามีความรู้ก็ให้ความรู้เราไม่ได้บอกว่าคนต้องบริจาคเงินแต่เราอยากบอกว่าสิ่งที่คนมีมาให้เท่าไหร่ก็ได้เพราะทุกการให้นั้นมีความหมาย พี่น้องคะการให้ทุกอย่างนั้นล้วนมีความหมายเช่นเดียวกันนะคะพระเจ้าทรงเป็นแบบอย่างให้ ในการให้กับเราและพระองค์ทรงให้อย่างมีความหมาย และไม่มีใครสามารถจะให้แบบที่พระเยซูให้กับเราได้และเมื่อเราพูดถึงการให้นะคะพี่น้องบาง ก็มีรูปแบบนะคะสองรูปแบบในการให้แบบแรกก็คือเราให้แบบผ่านๆให้มันผ่านๆไปอย่างที่สองก็คือให้อย่างตั้งใจบางคน ให้แบบผ่านๆไปเพราะว่ามันเป็นเพียงหน้าที่ที่เราต้องให้หรือว่าเป็นสิ่งที่เราให้เพราะว่าคนอื่นทำเราจึงทำเป็นแบบอย่าง โดยที่เราไม่ได้มีใจที่จะให้และเราไม่ได้รู้ความหมายที่แท้จริงว่าการให้คืออะไรนะคะ และบางครั้งเราต้องยอมเสียอะไรบางสิ่งบางอย่างในชีวิตเพื่อที่จะให้กับคนเหล่านั้นแต่พระเจ้าทรงเป็นแบบอย่างที่พระองค์ทรงให้อย่างตั้งใจและพระองค์รู้ว่าการที่พระองค์ให้นั้นมีความหมายอย่างไร กับชีวิตของเรา พระองค์ให้โดยที่พระองค์ไม่ได้คิดเสียดายในการที่พระองค์จะให้พระองค์ให้อย่างเต็มใจและพระองค์ไม่จำกัดชีวิตของเราทุกคนด้วยในกิจการนะคะบทที่20ข้อที่35อย่างที่ได้อ่านไปตอนต้นในตอนท้ายที่บอกว่าการให้นั้นเป็นเหตุให้มีความสุขยิ่งกว่าการรับ พี่น้องคะ สรุป ในคริสต์มาส นี้เราจะมีหัวใจแห่งการให้อย่างไรประการที่1เป็นการให้อย่างไม่มีเงื่อนไข โดยไม่หวังผลตอบแทนโดยไม่มีการเปลี่ยนแปลงและประการที่2เป็นการให้ด้วยรักอย่างจริงใจ และเราจะให้ด้วยรักอย่างจริงใจอย่างไรอย่างที่1ให้อย่างไม่จำกัด ให้อย่างมีความหมาย พี่น้องคะในคริสต์มาสนี้เป็นช่วงเวลาที่ดีนะคะแต่ว่าไม่ว่าจะเป็นคริสต์มาสหรือว่ากิจกรรมหรือว่า เทศกาลใดๆนะคะเราก็สามารถที่จะให้ได้แต่ให้เราหาช่วงเวลาในการที่เราเองจะ เป็นพยานเป็นประกาศเรื่องราวของพระเจ้าให้ข่าวประเสริฐที่ดีกับคนอื่นเป็นการที่เราเองจะสำแดงความรักของพระเจ้าจริงๆเราสามารถสำแดงความรักของพระเจ้าได้ในทุกที่ทุกเวลาและตลอดเวลานะคะ อย่ารอช้าในการที่เราเองจะพูดเรื่องราวของพระเจ้าอย่ารอช้าที่เราเองจะให้สิ่งดีๆกับพระเจ้าเพราะเมื่อไหร่เพราะเราได้รับสิ่งดีๆเราได้รับของขวัญที่ล้ำค่าที่พระเจ้ามอบให้กับเราแล้วอย่าให้เราเก็บไว้คนเดียวนะคะให้เราเรียนรู้ที่จะแบ่งปันกับผู้อื่นให้เราเรียนรู้ของขวัญชิ้นนี้ให้กับคนที่ยังไม่มีโอกาสได้รับ เราได้รับของขวัญชิ้นนี้ก็คือพระเยซูคริสต์ที่เป็นของขวัญที่ล้ำค่าที่สุด ในชีวิตของเราเราเองก็อย่าลืมที่จะส่งมอบของขวัญชิ้นนี้ต่อคนที่เรารักหรือว่าต่อคนที่เรารู้จักด้วยเป็นให้คริสต์มาสเป็นคริสต์มาสแห่งการให้ให้อย่างมีความหมายให้อย่างไม่มีเงื่อนไขและให้โดยที่ไม่หวังผลตอบแทนว่าสิ่งที่เราให้เราจะได้รับอะไรกลับคืนมาเพราะพระเจ้าทรงสัญญาไว้แล้วว่าถ้าเราเรียนรู้ที่จะให้พระองค์ก็ให้เรามากกว่านั้น ให้เราอย่าให้แบบผ่านๆนะคะพี่น้องแต่ให้เรามีหัวใจที่ให้มาจากหัวใจของเราจริงๆขอพระเจ้าช่วยให้ชีวิตของเราเป็นพระพรในวันคริสต์มาสนี้เป็นพระพรสำหรับทุกคนทุกเวลามี คำที่บอกไว้ว่าเพราะว่าผลของการให้ไม่ใช่ความคาดหวังว่าจะได้รับสิ่งต่างๆการให้นั้นสมบูรณ์อยู่ในตัวของมันเองโดยที่ไม่ต้องมีเรื่องราวของการตอบแทนมาเกี่ยวข้อง ขอพระเจ้าเมตตานะคะที่ในวันคริสต์มาสนี้จะมีที่เราเองจะมีหัวใจแห่งการให้และเราเองจะให้อย่างเป็นพระพรสำหรับทุกคนเราร่วมใจกันอธิษฐานค่ะ ข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์สำหรับคริสต์มาสเป็นเวลาที่พระองค์ได้ทรงเข้ามาในโลก เป็นของขวัญล้ำค่าชิ้นพิเศษที่สุดที่เราได้รับมาจากพระองค์ และขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาที่เราเองจะเรียนรู้ที่จะมอบของขวัญชิ้นนี้ให้กับผู้อื่น เหมือนอย่างที่เราได้รับเป็นสันติสุขที่ไม่ใช่เพียงแค่ชั่วคราว แต่เป็นสันติสุขที่อยู่กับเราตลอดเวลาและตลอดไป เมื่อเราเชื่อและวางใจในพระเจ้าข้าแต่พระเจ้าพระบิดาขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาในชีวิตของเราที่เราเองจะ เรียนรู้จากพระเจ้ามากยิ่งขึ้นในรูปแบบของการให้ เพราะว่าการให้ ของพระองค์นั้นพระองค์ทรงให้ อย่างที่เราไม่เคยได้รับมาก่อน ดังนั้นให้เราเรียนรู้ที่จะให้คนอื่น เหมือนอย่างที่เราได้รับด้วยข้าแต่พระเจ้าให้ช่วงคริสต์มาสนี้จะเป็นช่วงเวลาแห่งพระพรที่เราเองได้รับร่วมกัน และเป็นเวลาที่เราเองจะ ทรงมอบความรักของพระองค์ต่อกันและกันข้าแต่พระเจ้าขอพระเจ้าทรงโปรดเมตตาหนุนนำที่เราเองจะ มีชีวิตที่เหมือนพระองค์มากยิ่งขึ้น และเลียนแบบพระองค์มากยิ่งขึ้นในทุกๆวันข้าแต่พระเจ้าเราขอบคุณพระองค์ขอขอบคุณพระเจ้าร่วมกันรออธิษฐานในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า อาเมน